สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ตาตู่พามาทัวร์ร้านครกไม้ไทยลาวนะครับ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศภายบริเวณหน้าร้านครับพี่น้อง อาหารตำไทย ตำลาว ตำซั่ว ตำมั่วเอ้ามีหยังนี่
อันนี้หมกหยังนี่ส้มหมู
เมนูหมู
อ๋อ
ส้มหมู
ส้มหมูย่าง
ส้มหมูพี่น้องมีฮอดส้มหมู
ใส่อั่ว
เออ อันนี้หยังนี่
ใส่อั่ว
อ้อ ไส้อั่ว เออ
นายเคยกินปะ
เคยกินแล้ว เคยกินแล้ว
อ๋อเคยกินแล้ว
ในร้าน
แซ่บ
นี่บริเวณข้างในพี่น้องครับ โอ้ พี่น้องข้างในมีคนหลาย เออ ประเภทปลาพี่น้อง อันนี้ปลาหยังน้อนี่ อืม อันนี้เป็นปิ้ง ปิ้งตับบ่ครับนี่ ตับไก่ มีแต่ตับใหญ่ใหญ่ ตับใหญ่ใหญ่
ฟังแล้ว
สั่งแล้ว สั่งแล้ว อันนี้มาเบิ่งตอนย่างเลยพี่น้องนี่ ทางเข้าก็สิเป็นเมนูแนะนำพี่น้อง เมนู เมนูแนะนำของร้านเขาเจ้านะครับ บริเวณร้านในเนาะครับ พี่น้องเป็นบริเวณในร้านเนาะครับนี่ เป็นบริเวณในร้านเขาเจ้า พนักงานก็หลายหลายพี่น้อง อันนี้เราออกไปนั่งในส่วนของทางแบบ outdoor นะครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นร้าน อืม พี่น้องครับ พี่น้องนี่เป็นบริเวณภายในร้านเนาะครับ อันนี้ก็สิเป็นข้างใน อันนี้สิเป็น outdoor ข้างนอกนะครับ เป็นเมนูอาหาร
อืม
มีแต่ยูทูบเบอร์ เค
เออ
เอาส้มตำยังไง
ห้องแอร์อะ
เบิ่งพี่น้องพากันช่วยกันอ่านเบิ่ง
อันนี้ห้อง
อ่านว่าหยังนี่ ส่ำได้
ซ้ำซ้ำได้
ส่ำได้เมื่อย อิหยังนี่ แนวใด อ่านบ่ออกเดะนี่
ยามเหลืองอิหยังอ่านบ่ออกภาษาอิหยังภาษาลาวติ
เอา สั่งได้เมนูเมนูอย่าง
ครับผม นี่เป็นเมนูนะครับพี่น้อง
อ่านเบิ่งดูอยากกินหยังเฮ้ยอันนี้เป็นตาแซ่บตำบักหุ่งไหม
เมนูร้านครกไม้ ตำนานอาหารไทยลาว
เฮ้ยไข่มดแดงแล้วก็กินฮอดยาสูบ
เออ
แกงผักหวานใส่กัน
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเมนูนี่มี เมนูแนะนำบ่นี่ อันนี้อะไรอะ ต้มแหนมซี่โครง ส้มหมูย่างพะนะ ลาบเป็ด
ก็ที่เขาปิ้งอยู่ข้างนอกอะไหม
อืม
ขายแพงแท้เอาสิบบาท
อืม เกินเหตุ อันนี้เป็นเมนูตำตำ
แต่นี่แซ่บนะหมกมันปู
ใด ๆนะครับ อันใดครับ อันนี้บ่
มันปู
อ๋อ มัน
ข้าวเหนียวจ้ำ
โอ้ยถ่ายคลิปผมมามันหันบ่ได้เลยว่ะ
อ้าว บ่ได้ แนวใด ตำหมกหัวปลี
อยากกินหยังเลือกเบิ่งเอา
ปิดถ่ายใหม่
หมกหัวปลี โอ้ แกงหน่อไม้ก็ได้กินแล้วล่ะ บ้านเราลาบเป็ด พี่น้องมีฮอดหมกปลาซิวอ่าว คาแต่ถ่าย อันนี้เป็นเมนูตำเนาะครับจั่งซี้ ส่วนมากสิเป็นตำตำ ตำตำ อันนี้ก็สิเป็นอะไร พวกลาบน้ำตก เขาเจ้าเฮ็ดดีเนาะ อั่น เออ เมนูแหม ข้างในสั่งแล้วติ
บ่เลือกไว้โลดเดี๋ยวเรามาจดเอาเบียร์มาก่อน
ว่าสิหาหมออยู่
อ๋อเอา
ตรวจเลือด อันนี้เป็นเบียร์ลาว เบียร์ลาว อีกหนึ่งเนาะครับพี่น้อง
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปเหยือกเบียร์ให้
อันนี้อันนี้
เออสบายดีบ่
ยายแต๋ว
อ่านอ่านให้เลยฟังเนาะ
เอออะ
ซ้ำเลยเมื่อยามเรากินเขาอยู่เพื่อน
เขาอยู่เรือน อ๋อ
เหมือนได้กลับไปกินข้าวที่บ้านไปเยี่ยมบ้านอะไร
อ๋อ
ซ้ำได้ซ้ำได้เมื่อ
ก็ส่ำว่าได้กินข้าวอยู่เรือน
ยามเรา ยามล่า
อ๋อ
ยำเหล้า
ย าม ยามเรา
แถวลาว
เป็น
พี่น้องมีฮอดซุ้มเบียร์ครับพี่น้อง เบียร์ Hoegaarden บ่นั่นครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง พี่น้องมาแล้วอาหารตำลาว
อันนี้ตำบักหุ่ง อืม ตำลาวตำลาว
มันปูย่าง
อันนี้ปูมันปูย่าง อันนี้สิเป็น
ปลาส้มทอดกับอะไรนะคะ
รัง รังผึ้ง
กับ อ่
เอิ้นรังผึ้งติ
รังผึ้ง
า
รังผึ้ง
ยย่าง
ตัวอ่อนน่ะเหรอ
ย่างย่างเกลือ
ย่าง ย่างเหรอ ตัวย่างเกลือ นี่นะครับพี่น้อง
อ่า เมื่อกี้ผสมกับอ่า
อืมชิมเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
ไส้กรอก
ซิมมึงดูแซ่บบ่
ชิมตำบักหุ่งบ่มันสิคือ
ตำบักหุ่งตำลาวแซ่บบ่ซิมมึงเธอสั่งข้าวบ่เนี่ย
อืมแซ่บบ่
สั่งสั่ง
เหรอแซ่บบ่
อืมตำ
บ่ปานใด
อืมพี่น้องต้ม ต้ม ต้มส้ม ต้มยำ เขาเอิ้นหยัง
ต้มส้มปลากด
ต้มส้มปลากด
ใส่ใบผักกะแยง
ใส่ผักขะแยง
ใส่ใส่ผักคะแยงมันนำ
ใส่ผักขะแยง
อ๋อ หอมผักคะแยงซี้ติ
อืมหอมดอกขะแยงอะผักขะแยงเนี่ย
อืมนี่ล่ะนี่ล่ะผักคะแยงนี่
แซ่บ
ผู้ใดน้อแกงหน่อไม้พะนะ มันแม่นอันนี้เป็นแกงต้มยำปลากดเนาะพี่น้อง อืม พี่น้อง อั่น กระติบข้าว
มันมืดนะ
เฮ็ดตารักเนาะ เฮ็ดเอาต่ออยู่เนาะ พู้นน่ะ บัดทีนี้ข้างในก็สิเป็นข้าวเหนียวเด้พี่น้องข้างใน เป็นไง รีวิวข้าวเหนียว
ไม่ได้แบบว่าข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาว
เออ นี่นะพี่น้อง คือข้าวต้มหมกนี่เดะนี่ นี่คือข้าวต้มหมกนะนี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
ผสมเนาะ
ปลาส้มเหรอ เป็นปลาส้มพี่น้อง
เราอยากกิน
เป็นลาบหมูเนาะมาใหม่ ตำบักหุ่งเรากินไปแล้ว
เด้
ข้าวมาทีหลัง
อ
<laughs> ข้าวมาทีหลัง อันนี้เพิ่น อั่น เพิ่นนึ่งใส่หยังรึมันคือเป็น
อืมรีวิว
เป็นแบบ
รีวิวมันปู
หอมหอมแหม
ครับจัดจ้าน
พ่อเอาโทรศัพท์พ่อมาดิโทรศัพท์แม่เต็มแล้วอะ
อืม อันนั้นเขาใส่อิหยังนำ มันเป็นหอมหอมหอมหยัง
จากแล้วมึงได้กินหอมอย่างสัก
อือ
ใบตอง
เออ อะ เป็นใบเป็นใบตองก็ได้
โทรศัพท์พ่อมาสิ อ่ะพ่อจะรีวิว
อันนี้อะไรเนี่ย ที่เราถ่ายอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นะครับ
ตับ
ตับย่างนะครับ ไม้บักใหญ่หนึ่งเดะนี่พี่น้อง พี่น้องอันนี้มัก <laughs> รีวิวแล้วรีวิวอีกติหนิ
เออมัก เขา
ตารักเนาะเฮ็ดแม่เฮ็ดออเตาะแอ๊ะแตะอยู่ข้าวเหนียวก็หอมแหมหอมใบตอง
ทำไมโทรศัพท์พ่อมันเบากว่าแม่วะ
หอมพี่น้องหอม อืม
ถึงเลขงวดนี้กูจะ
จ้ำน้ำบ่
ถอยไม่ละอ่ามัน
เนาะอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอก ไส้กรอกอีสานนะครับ แบบส้มบ่ เทเตอร์ชนกันตำกัน
เครียดเลย
เออ ชิมลาบหมูเบิ่งเป็นจั่งใดพี่น้องลาบหมู อืม เครื่องในเนาะครับนี่ตับย่างเบิ่งแจ่วเพิ่นแหมแนวใส่แจ่วมันเฮ็ดตารักดีเนาะ อืม
แหนม
ผสมเป็นใดนะตัว
อืม ลาบหม
แซ่บบ่ครับนีู่ครับ
ผสมกับพริกพริกสดครับ
อืม แซ่บ
แซ่บปะ
ลองข้าวเหนียวจ้ำ
อืมเนาะ
เอาจำแซ่บ
บ้านเฮา
เนาะพี่น้อง อืมแซ่บๆผสมแซ่บพี่น้องบ่รู้ล่ะมั้งคือ
ลาบหมู
บัดชีว่าอยาก
ก็บ่ได้ว่า มาพี่น้องบัดนี้แซ่บตำบักหุ่งแล้ว
แซ่บบ่บ่ปานใดว่ะบ่นัว
ก็บ่ปานใด อืม ใส่ปลาแดกน้อยโพดบ่
มันบ่นัวมันบ่ มันบ่บ่เข้มข้น
เนาะ อืม
อืม บางมื้อก็แซ่บ
อืม
มานี่ มานี่แต่ละมื้อนี่
เขาจะบ่ค่อยนัวปานใดเนาะ
แต่ละเทื่อเนี่ย บ่คือกันเลยเดะ
แม่ครัวหลายกว่าน้อง
อืม
ครกหนึ่งครกสองยังบ่คือกันเลย
เนี่ยน่าสิเปลี่ยน
เผ็ด
นิดหน่อย เพิ่นให้กินน้ำเก๊กฮวยเลยมื้อนี้
หือ
เก๊กฮวย
มันเมื่อยเนาะ มันล้าเนาะ อยากกิน บ่ได้กินโดนล่ะ
พอมีแรง
อืม
พี่น้อง
ปูทรงเครื่อง ขารังผึ้ง
ผึ้งน้อย ผึ้งน้อย รังผึ้ง รังผึ้ง อืม แซ่บ
พ่อเอามะเขือใส่ให้หน่อย
มันมันพี่น้องมันมัน
ฮะ
เอามะเขือ เอาแตงใส่ลงผักลงไปให้หน่อย
เขา อั่น มันเป็น
ต้มส้มปลากดต้องมากินปลาบ่
กินอยู่ครับ แซ่บเนาะนี่
ต้มส้มปลารสปลาขะแยงแซ่บถูกใจก็เลยมาเที่ยใดก็สั่งอยู่นี่
อืม พี่น้องเบิ่งอั่น ปลาหยังเกาะครับเนี่ย
มาเนี่ยแต่นะจ๊ะ
ปรากฏ
ปรากฏเหรอ
ปลากดปลากด
ปรากฏว่า
ปลากดอ่าปลากดปลาขะแยงพี่น้อง
ปรากฏต้มส้ม
บรรยากาศดีบ่พี่น้อง
เมนูเปิด เมนูเปิดปะจ๊ะนะ
เบิ่งทางยายน้อยของเนี่ย
ข้าวเหนียวบ่มาบ่
ปลาส้มทอด
ให้พี่น้องรีวิวหลังจากที่อิ่มสำราญไปเรียบร้อยเนาะมาเบิ่งบิลยายน้อย
ปลาส้มทอด อ๋อ ต้ม ต้ม ต้มส้มปลากด
เท่าไร
หนึ่งพันสี่ร้อย
นี่เหลือ 1316เหลือลดลง109เหลือ1316ครับพี่น้อง
ลืมเอาอันนี้ออก
บรรยากาศปานนี้แล้วกินอิ่มแล้วคนก็ยังหลายคือเก่าอยู่เนาะครับ.